วัสดีครับวันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2567 นะครับ เรามาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานกันนะครับ โดยปกติเวลาเขาตั้งด่านเนี่ย ประชาชนเดิน ยังไม่สามารถ ไอ้นี่ได้เดินผ่านได้นะครับ ดาบประยุทธ์กับสุเมธธารศักดิ์นะครับ เขาเป็นใครคนนี้เสื้อดำ เอาเดินหนีไปไหนแล้ววะจะเดินมาถามอยู่เป็นเจ้าหน้าที่หรือไง แปลกดีนะครับ สอนอนี้มีอะไรแปลกๆ นี่นะ มีอะไรแปลกๆนะครับ มียืนอยู่ กับ ตำรวจ ทั้งที่เวลาประชาชนปกติเนี่ยเดินผ่านไปเนี่ย ในด่านเนี่ย ยังโวยวายเลยว่าผ่านไม่ได้ทั้งที่มันเป็นฟุตบาททางเดินสาธารณะครับ ฮะ เนี่ยฮะ150 เมตรป้ายเตือนอะไรก็ไม่มีมีกลวยก็ยังดีครับนี่กลวยอะไรก็ไม่มีเลย รถเกิดอุบัติเหตุมาเฉียวชนมา ใครจะรับผิดชอบอะครับ แปลกดีนะ มีนะครับ เดินหนีไปแล้ว เดินหนีไปแล้วนะครับเจอชายชุดดำ อยู่ในด่าน กางเกงยีนเสื้อโปโลนะครับ ดูนะฮะการทำงาน ของเจ้าหน้าที่สน.พระโขนงนะครับ
โอ้จอดปลอดภัยเลย
นี่ให้ดูนะครับ ป้าย150 เมตร แต่นี่คือ แยกไฟแดงนะครับรถติดข้ามไฟแดงเลยรถออกมา จากซอยก็ต้องมานั่งชะลอตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าด่านนะฮะ ตะกี้มี อยู่ในด่านนะครับ ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ เขาแปลกๆนะตำรวจปลอม อาสาต่างชาติ มายุ่งวุ่นวายอยู่ในด่าน แถมพกวอด้วย เนี่ย มี body camera นะครับ แต่เปิดหรือเปล่าไม่ยืนยัน นี่ฮะ น่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกไกรยงเหมือนเดิมนะครับ เป็นผู้ควบคุมด่านนะ แต่พันตำรวจโทสานิตศรีโมทเนี่ย ไม่เคยเจอในด่านนะครับ โอเค CCTV นะครับ CCTV เปิดนะครับ แต่ตอนนี้เกิดคำถามคือ เขาคือใคร เดินเล่นโทรศัพท์หนีทันทีนะครับ ทางม้าลายก็ไม่ข้ามด้วยเมื่อกี้ ทางม้าลายก็ไม่ข้ามด้วยลงไปนั่งอยู่ท้ายกระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทั้งที่ถ้าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันมาหากันเนี่ย เขาอยู่ในบริเวณพื้นที่ฟุตบาทก็ได้นะครับเนี่ยดู รถชะลอตัวนะครับ จากไฟแดงแทนที่จะ smooth นะครับข้างหน้าไม่ได้ติดอะไรเลยครับนี่ฮะ ข้างหน้าติดด่านนะครับ พอผมมาตรงนี้ปั๊บเริ่ม นี่ละเริ่มระบายการจราจรแล้วครับ ป้าย150 เมตรป้ายใหญ่นี่อยู่นู่นนะครับหน้าด่านเลย หน้าที่หลักของสำนักของเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ คือการตั้งด่านเหรอฮะ ตั้งคำถามนะครับ ไม่ใช่อำนวยการจราจรเหรอ ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าหน้าที่หมวกทองของพื้นที่สน.นี้นะครับมีแต่ได้รับคำชื่นชม ประชาชนเห็นเจ้าหน้าที่หมวกทองแล้วอุ่นใจนะครับ แต่เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ย ประชาชนไม่ได้เห็นแล้วมีความสบายใจเลยนะครับโอเคครับเนี่ย ให้ดู นะครับนี่ ให้ดูนะครับ ไฟเขียวนะครับ แต่รถต้องชะลอตัวค่อยๆข้ามมานะฮะ เนี่ย จากอ่อนนุชออกมาเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับนี่ รถเจ้าหน้าที่นะรถบัสเขาก็ต้องมานั่งเปลี่ยนเลนเพราะข้างหน้า เลนกลางไปไม่ได้เขาก็ต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนเลนเป็นเลนซ้ายนะครับ วันนี้ ตั้งด่านนะครับ 5:26 น.เจ้าหน้าที่ขยันมากครับดูแลประชาชน นี่นะดูแลประชาชนในพื้นที่นะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยว คงต้องฝากคำถามไปถึงพนักผู้กำกับนะครับว่าเขาคือใคร